สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณของชั้นป ห้า นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เรายังคงใช้หนังสือเล่มนี้นะคะอ่าโอเคสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ในตัวชี้วัดนะคะว สี่จุดสอง ป ห้าทับสาม นะคะ มีทั้งหมด สิบ คะแนนนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวชี้วัดนี้เราจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็คือ การใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกัน ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลด้วยนะคะคำชี้แจงนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะ อ่านและทำความเข้าใจใบความรู้นะคะ ซึ่งจะดูในหนังสือประกอบนะคะ อยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ ถึง เจ็ดสิบหก นั่นเอง ให้นักเรียนศึกษาวิดีโอตามลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่า เครือข่ายคอมพิวเตอร์นั่นเองอ่านี่คือตัวอย่างนะคะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ ปัจจุบันนี้คำว่าคอมพิวเตอร์ไม่ใช่มีแต่เคสแล้วก็จอภาพเมาส์คีย์บอร์ดเพียงเท่านั้นนะคะ เรายังรวมไปถึงอะไรคะอ่าแท็บเล็ตใช่ไหมคะ เรายังรวมไปถึงสมาร์ทโฟนต่างๆใช่ไหมคะ เรายังรวมไปถึงคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กซึ่งทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยสามารถเชื่อมโยงต่อกันได้หมดเลยนะคะ แล้วมันเชื่อมโยงกันยังไงนะคะ มันเชื่อมโยงกันด้วยคำว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งคืออะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็เรียกว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้นะคะในการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ในการติดต่อสื่อสารต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ โดยเฉพาะในช่วงยุคโควิดเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้เป็นอย่างมากเลยนะคะ เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคมนั่นเองนะคะในการแก้ปัญหาต่างๆมากมายใช่ไหมคะอ่าคราวนี้เรายังสามารถใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะในการค้นหาข้อมูลนะคะ มีประโยชน์ต่ออะไรคะ มีประโยชน์ต่อการเรียน ยิ่งตอนนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อการเรียนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังใช้ทำอะไรได้อีกคะ เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆของบทเรียน สามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยตนเองได้ด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่เหมือนที่ครูบอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะอ่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอ่าแท็บเล็ตนะคะคอมพิวเตอร์ all in one ใช่ไหมคะ คอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะนะคะอ่าแล้วก็มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะ คราวนี้มีอะไรอีกนะคะ ในยุคแรกๆนะคะ คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นแค่คอมพิวเตอร์ที่ตั้งอยู่บ้านใครบ้านมันเนาะ ไม่สามารถเชื่อมกันได้ใช่ไหมคะ ในยุคแรกๆคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นเครื่องที่แยกชิ้นส่วนกันอยู่นะคะไม่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้แต่ในปัจจุบันเนี่ยคอมพิวเตอร์สามารถสื่อสารกันได้นะคะโดยผ่านอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในการ สามารถใช้ข้อมูลร่วมกันได้นะคะซึ่ง นำเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมาติดต่อสื่อสารกันนะคะเป็นเครือข่ายนั่นเองนี่เห็นไหม มีสายแลนใช่ไหมคะก็คือเป็นแบบใช้สายหรือไม่ใช้สายก็ได้นะคะเหมือนยกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตต่างๆนะคะ โอเค นะคะเมื่อนำคอมพิวเตอร์มาติดต่อสื่อสารกันได้แล้วนะคะก็จะเกิดเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่นะคะซึ่งจะเรียกว่าอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะคำว่าอินเทอร์เน็ตนะคะมาจากคำสองคำนะคะ ก็คือมาจากคำว่า inter กับคำว่า net นั่นเองนะคะแปลว่า inter แปลว่าระหว่างเนาะนะคะ net ก็คือ net net network นั่นเองนะคะรวมกันแล้วนะคะก็ หมายความว่านะคะเป็นการเชื่อมต่อกัน ระหว่างเครือข่ายโดยเชื่อมโยงภายใต้มาตรฐานเดียวกันเพื่อให้สื่อสารกันได้นะคะ อ่าต้องเป็นภายใต้มาตรฐานเดียวกันด้วยนะคะถ้าคนละมาตรฐานก็จะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นการเชื่อมต่อนะคะอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถทำได้หลากหลายวิธีใช้อุปกรณ์ได้หลากหลายชนิดแล้วก็มีทั้งแบบ ใช้สายและไม่ต้องใช้สายก็ได้นะคะถ้าเป็นเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะสายแลนนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สมัยนี้นะคะก็จะเป็นแบบไร้สายซะเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เออคอมพิวเตอร์ all in one เอยคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะคอมพิวเตอร์แบบอ่า อะไรนะคอมพิวเตอร์แบบแท็บเล็ตนะคะหรือว่าสมาร์ทโฟนต่างๆอันนี้ก็เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ก็ไปอยู่ในอุปกรณ์ต่างๆนะคะในปัจจุบันนี้ซึ่งมีชื่อเรียกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คราวนี้สำหรับใบงานนะคะในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำสิ่งนี้นะคะก็คือคัดลอกโจทย์ลงในสมุดนะคะศึกษาลิงก์ตามวิดีโอที่ครูส่งให้แล้วก็ อยู่นี่เลยนะคะให้นักเรียนเขียน mind map นะคะประโยชน์ที่ได้จากการใช้งานอินเทอร์เน็ต อันนี้นะคะครูยุ้ยขอให้นักเรียนเขียนมาอย่างน้อยสิบข้อ นะคะอย่างน้อยสิบข้อ นะคะเพราะมีทั้งหมดสิบคะแนนอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอความร่วมมือนะเขียนมาให้ได้อย่างน้อยสิบข้อนั่นเอง นะคะซึ่งสิ่งนี้นักเรียนสามารถนะคะ คิดเองได้เลยหรือจะดูในหนังสือประกอบก็ได้นะคะครูยุ้ยได้บอกไปแล้วว่าอยู่หน้าไหนนะคะเพราะฉะนั้น นะคะ ให้นักเรียน ออกแบบ mind map ของตนเองนะคะ ให้สวยงามตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยนะคะ โอเค นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จากกันไปครูยุ้ยฝากกดติดตามช่องนะคะ ครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์ กด subscribe นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ